ไพรพร้อมน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดไก่นึ่งสมุนไพรเนาะจ้ะ ไก่นึ่งสมุนไพรพิมพ์ก็สิมีไก่เนาะจ้ะ เป็นขาไก่เนาะจ้ะ กับมันสิมีกระดูกแถมมานำเนาะจ้ะ กับขาไก่เนาะจ้ะ รวมทั้งหมดเนาะจ้ะ 700 กรัมเนาะจ้ะ แล้วก็เครื่องปรุงพิมพ์ก็สิมีตะไคร้นะจ๊ะ ตะไคร้พิมพ์สิทุบบุบๆ แล้วก็หั่นเฉียงแบบนี้เนาะจ้ะ สองต้นจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีกระเทียมนะจ๊ะ ตำแบบหยาบๆแน่เนาะจ้ะ ห้ากีบจ้ะ เป็นกระเทียมใหญ่เนาะจ้ะ ถ้ามีกระเทียมไทยก็ใส่กระเทียมไทยได้เลยเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีก้านผักชีกับใบเนาะจ้ะ ประมาณห้าหกก้านเนาะ ตำหยาบๆเนาะจ้ะ แล้วก็พิมพ์สิใส่ขิงเนาะจ้ะ สามแว่นเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีใบบักกูดเนาะจ้ะ ประมาณ 10 แว่น 10 ใบเนาะจ้ะ ใบบักกูดเป็นใบบักกูดแห้งเด้อจ้ะ แล้วก็พิมพ์ก็สิมีซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ น้ำมันหอยเนาะจ้ะ 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ เกลือป่นเนาะจ้ะ 1 ช้อนชาจ้ะ แล้วก็สิมีพริกไทยเนาะจ้ะ 1 ช้อนชา แล้วก็พิมพ์ก็สิมีขมิ้นนะ ผงขมิ้นเนาะจ้ะ 1 ช้อนชาเนาะจ้ะ อันนี้คือส่วนเครื่องปรุงไก่เนาะจ้ะ สำหรับน้ำจิ้มไก่เนาะ น้ำจิ้มเนาะจ้ะ พิมพ์ตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ พิมพ์สิใส่พริกจินดาเนาะจ้ะ 15 เม็ดเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียมจีนเนาะจ้ะ ห้ากีบเนาะจ้ะ แล้วก็สิใส่น้ำตาลทรายเนาะจ้ะ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิใส่น้ำร้อนต้มสุกเนาะจ้ะ อันนี้พิมพ์ใส่ปั่นเอาเนาะจ้ะ ถ้าตำเอาเฮาบ่ต้องใส่น้ำร้อนใส่ก็ได้เนาะจ้ะ แล้วก็พิมพ์ก็ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะ น้ำปลาดีๆ น้ำปลาแซ่บๆเนาะจ้ะ 3 ช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็พิมพ์ก็ใส่บักนาวเนาะจ้ะ หนึ่งลูกใหญ่ๆเนาะจ้ะ รสชาติก็สิออกเปรี้ยว เค็ม หวานนิดๆจ้ะ เดี๋ยวเฮามาลงมือเฮ็ดไก่นำกันเลยจ้ะ ไก่เฮาก็ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิเอาช้อนส้อมเนาะจ้ะ เสียบทางในเนาะจ้ะ เพื่อว่าเขาสิได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกับน้ำซอสเฮาเนาะจ้ะ พิมพ์สิเฮ็ดให้เสร็จจ้ะ เสียบไก่พิมพ์ก็สิเสียบทั้งด้านนอกด้านในเนาะจ้ะ ทางนี้เฮาก็เสียบเนาะจ้ะ ทางนี้เฮาก็เสียบเนาะจ้ะ พิมพ์เสียบเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิไปปรุงเครื่องเนาะจ้ะ พิมพ์สิเอาน้ำใส่ในกะละมังเนาะจ้ะ 2 ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงที่เฮามีอยู่เนาะจ้ะ ซีอิ๊วขาว พริกไทยเนาะจ้ะ ทุกอย่างเนาะจ้ะ เกลือจ้ะ ทุกอย่างเลยเนาะจ้ะ เอาลงมา เฮาสิผสมกันก่อนเนาะจ้ะ ผสมเครื่องปรุงก่อนจ้ะ คนให้เข้ากันดีเนาะจ้ะ ตะไคร้ กระเทียม ใบบักกูดเนาะจ้ะ ใบบักกูดเฮาสิเหลือไว้จัก 3-4 ใบเนาะจ้ะ เพื่อไว้ใส่ในก้นหม้อเนาะจ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจ้ะ เฮาสิเอาไก่มาหมักในนี้เนาะจ้ะ หลังจากเฮาคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เฮาก็สิเอาเนื้อไก่ที่เฮามีเนาะจ้ะ ลงมาหมักไว้เลยเนาะจ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจ้ะ ถ้าพี่น้องผู้ใดเฮ็ดตามบ่มีขมิ้นเนาะจ้ะ ก็ใส่เป็นขมิ้นบ้านเฮาก็ได้เนาะจ้ะ บ่ต้องใส่ขมิ้นผงก็ได้เนาะจ้ะ หรือบ่ใส่ก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็เฮ็ดตามใจผู้สิกินเนาะจ้ะ ถ้าบ่มักขมิ้นก็บ่ใส่เนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิหมัก แล้วก็พักทิ้งไว้ 15 นาทีเนาะจ้ะ หรือ 20-30 นาทีก็ได้เนาะจ้ะ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสินำไปนึ่งเนาะจ้ะ หลังจากพิมพ์หมักไก่ได้ 20 นาทีแล้วเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิต้มน้ำเนาะจ้ะ เอาน้ำใส่หม้อ 1 ลิตร 1 ลิตรกับอีก 700 ml เนาะจ้ะ หรือว่า 1 ลิตรครึ่งกว่าๆ ขึ้นไปเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิเอาใบบักกูดเนาะจ้ะ ลงไปใส่ในน้ำที่เฮาเตรียมไว้ต้มเนาะจ้ะ เฮาสิเอาไก่ที่เฮาหมักไว้เนาะจ้ะ ใส่จานไปนึ่งจ้ะ ตอนนี้หม้อพิมพ์ก็กำลังเดือดเนาะจ้ะ เตรียมไก่ใส่ในจานเลยเนาะจ้ะ หม้อก็เดือดแล้วเนาะจ้ะ พิมพ์สิเอาไก่ไปนึ่งจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิเอาใบบักกูดแห้งเนาะจ้ะ วางหน้าแล้วนำไก่ไปนึ่งจ้ะ พิมพ์สินึ่งอยู่ประมาณ 40 หรือ 45 นาทีเนาะจ้ะ นี่เป็นไก่ตลาดเนาะจ้ะ สิสุกง่ายอยู่เนาะจ้ะ สำหรับไฟที่นึ่งพิมพ์ก็สิใช้เป็นไฟกลางค่อนแฮงเนาะจ้ะ บ่ได้แฮงจนเกินไปเนาะจ้ะ หลังจากพิมพ์นึ่งครบเวลาเนาะจ้ะ 45 นาทีเนาะจ้ะ ก็สิได้แบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิจัดใส่จานเนาะจ้ะ หลังจากพิมพ์จัดจานใส่ได้แล้วก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิซิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
พี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง ไก่กะสุกดีเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดอยากลองเฮ็ดตามก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าเฮาใส่ขมิ้นมันก็สิสีเหลืองงามแบบนี้เนาะจ้ะ สำหรับพริกแจ่วพิมเนาะจ้ะ พิมใส่ใบผักชีนำเด้อจ้ะ พิมตำอันก้านมันใส่นำเนาะจ้ะ บ่มีฮากเนาะจ้ะ ตอนที่พิมตำพริกเนาะจ้ะ คลิปนี้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมไปเฮ็ดตามเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมเฮ็ดดีๆ คลิปดีๆแบบนี้มาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า ขอบคุณจ้าสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า